มีพี่น้องบอกว่าช่วยอ่าน โซนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ถ้ามาที่อิมพีเรียลก็จะเราจะติดเอาไว้เพราะฉะนั้นเน้นก็ จะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้สไลด์มา ว่ากรุงเทพมหานครแบ่งออกเป็นสิบโซน โซนที่หนึ่งมีเขตพระนคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์ปทุมวันบางรักสาทรต้องยอมรับว่าโซนที่หนึ่งเนี่ยเป็นโซนชั้นไหน มีคนเสื้อแดง ในหลายเขตเนี่ยบางกว่าส่วนอื่น เพราะฉะนั้นการทำโซนเนี่ยจะทำให้เราช่วยซึ่งกันและกัน ก็คือตรงนี้มีหกเขตหกเขตก็จะต้องช่วยกันประสานกัน โซนที่สอง เป็นบางคอแหลมยานนาวาคลองเตยวัฒนาพระโขนงบางนา อันนี้บางเขตก็เข้มแข็ง เช่นเขตพระโขนงบางนา คลองเตย นะคะแต่บางเขตอาจจะอ่อนเช่นยานนาวา หรือเขตวัฒนา นะคะเป็นต้น เพราะนั้นเราการช่วยกันก็จะทำให้ สามารถช่วยเหลือระหว่างเขตได้ โซนที่สามเขตดุสิตราชเทวีดินแดงพญาไทห้วยขวาง นะฮะก็มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันก็กำลังนัดหมายกันอยู่ นะคะเพราะว่าเขตราชเทวีก็มีรวมทั้งบ้านครัว ซึ่งกำลังคิดว่า เขาขอนัดแล้วที่จะไปเยี่ยมนะฮะก็คือมุสลิมที่บ้านครัว นะฮะรวมทั้งประชาชนละแวกนั้น โซนที่สี่วังทองหลางลาดพร้าวจตุจักรบางซื่อ ก็โซนที่สี่น่าจะค่อนข้างเข้มแข็ง โซนที่ห้าหลักสี่ดอนเมืองสายไหมบางเขน อ่าโซนที่ห้านี้น่าจะแข็งปึกหมดเลย นะฮะ เพราะนั้นก็มีแค่สี่เขตเป็นโซนที่ห้า โซนที่หกก็เป็นบางกะปิ นะคะบึงกุ่มคันนายาวมีนบุรีคลองสามวา ก็ค่อนข้างแข็งหมดเลย โซนที่หกนะคะ บางกะปิบึงกุ่มคันนายาวมีนบุรีคลองสามวา โซนที่เจ็ดหนองจอกลาดกระบังสะพานสูง ประเวศสวนหลวง นะคะ อันนี้ก็ ก็ก็สูงเพราะคือปานกลาง แต่บางเขตก็อาจจะเข้มแข็ง นะฮะบางเขตอาจจะเข้มแข็งสักหน่อย โซนที่แปดธนบุรีคลองสานจอมทองราราชบุรณะทุ่งครุ อันนี้ก็กลางๆนะคะ โซนที่เก้าบางขุนเทียนบางบอนหนองแขมทวีวัฒนาบางแค นี่ก็เป็นฝั่งธนกันทั้งนั้นนะฮะ โซนที่สิบภาษีเจริญบางกอกใหญ่ตลิ่งชันบางกอกน้อยบางพลัด นะฮะก็โซนแปด เก้า สิบก็จะเป็นฝั่งธน นะพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าหากว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ให้เข้มแข็ง อะไรจะเกิดขึ้น ประชาชนเข้มแข็งมากในกรุงเทพ นะคะสามารถที่จะแสดงตัว แสดง ทันต่อเหตุการณ์ พูดตรงๆ สมมุติว่าเราต้องการการรวมตัวการแสดงพลังเนี่ย เฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล ก็มากพอที่จะสร้างความสั่นสะเทือน แน่นอนเราสามารถที่จะรวมคนนับแสนได้ นะถ้าเรามีความเข้มแข็งในการจัดตั้งองค์กร นี่ยังไม่นับปริมณฑล เรามีนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และละแวกใกล้เคียง ซึ่งพร้อมที่จะมาร่วมกับเราทันทีจะเป็นอยุธยานครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามดังนี้เป็นต้น ในอดีตเนี่ย เวลาเรามีการรวมตัวของคนเสื้อแดงหรือนปกในอดีตเนี่ย พี่น้องต้องมากันจากต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันนี้ ก็มาร่วมด้วยความ ความ เต็มใจที่จะมา แต่ว่าเพื่อไม่ให้ลำบากพี่น้องในละแวกในกรุงเทพปริมณฑล ก็จะมาแบกรับภาระหน้าที่นี้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมีการชุมนุมคนเรือนแสน ได้ และแม้กระทั่งเรือนล้านก็ได้ ถ้าการจัดตั้งของเราเข้มแข็ง แต่ที่พูดนี้ไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยเราทำเพื่อมีการชุมนุมนะคะ มันไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เลย เพราะว่าที่เรากำลังจะอธิบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังนี้ นะคะก็คือว่า ในเรื่องของการปรับองค์กรนปช เพราะว่าเราต้องการ ยกระดับองค์กร และเราต้องการทำให้ประชาชนเนี่ย ได้รับชัยชนะ ประเทศชาติเนี่ย ได้รับชัยชนะด้วยกันไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดง และไม่ได้ทำเพื่อให้แกนนำยิ่งใหญ่ไม่ใช่เลย ยิ่งใหญ่คือประชาชน และเมื่อประชาชนยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะมีพรรคการเมือง หรือไม่ว่าจะมีระบอบอำมาตย์ ประชาชนคือผู้ถูกปกครอง พรรคการเมืองที่ได้อำนาจหรือระบอบอำมาตย์ที่ไม่ยอมปล่อยอำนาจ ทั้งหมดเหล่านี้ถ้าเกิดรวมตัวเป็นผู้ปกครอง ที่ ไม่ยอม คือ คือกระทำไม่ดีไม่ร้ายกับประชาชนน่ะว่าอย่างนั้นเถอะ นั่นก็คือมีการกดขี่ประชาชนอย่างไม่มี สมควรอย่างไม่สมควร ความเข้มแข็งของประชาชนก็จะเป็นหลักประกันได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของการที่จะสร้างอำนาจของคนเสื้อแดงแต่อย่างใด แต่เป็นการสร้างอำนาจของประชาชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นในครึ่งหลังนี้ดิฉันอยากจะพูดถึง สิ่งที่ได้ไปคุยกับ หมู่บ้านคนเสื้อแดงนปช.เอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แล้วมาก็คือเราไป เราไปที่กาฬสินธุ์เม็กซีโทดังที่ได้กล่าว นั่นก็คือเรามีการพูดคุยกับแกนนำ มีการเปิดศูนย์มีการทำบัตรแล้วมีการปราศัย แล้ววันเสาร์อาทิตย์ นะคะ หมายถึง ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราพบ ดิฉันต้องขออภัยว่าเราบันทึกรายการไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นในวันที่ท่านได้รับชมรายการก็จะเป็นวันที่ดิฉันอยู่ที่ศรีสะเกษ ก็เป็นเช่นเดียวกัน ก็คือเขาต้องการที่จะ เป็น อำเภอ แดง เป็นตำบลแดง ที่เป็นนปช.ซึ่งเราบอกว่านี่ต้องไม่ใช่รูปแบบต้องเป็นเนื้อหา ดิฉันได้คุยอยู่ในสาม สามเรื่องใหญ่ๆ ประการแรกก็คือทิศทางการเคลื่อนไหวของประชาชนนั้น ประการแรกทิศทางถูกต้อง ประการที่สองวิธีการถูกต้อง และประการที่สามเนี่ยนะฮะก็คือ เราจะต้อง จัดการอย่างถูกต้องในปัญหาการจัดองค์กรให้มีการนำถูกต้องที่เรากำลังพูดถึงอยู่ ก็คือพยายามให้จากฐานรากสู่บน สามอย่างนะคะ ซึ่งในนี้ก็มีบทความซึ่งท่านอาจจะหาอ่านได้ใน Facebook ของดิฉัน นะฮะตอนนี้มี Facebook แล้วเพราะว่าต้องการตอบแทนพี่น้อง ที่ช่วยกันเชียร์ยามที่เรามีปัญหา นะคะตามที่เวลาที่มี มีการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็มีหลายคนให้กำลังใจเรนก็เลยคิดตอบแทน คือในในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็เลยทำ Facebook นะฮะเพื่อที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารเพราะนั้นก็จะมีบทความอยู่ใน Facebook และบางครั้งบทความเหล่านี้ก็จะไปอยู่ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์บาง พื้นที่เช่นบางครั้งไปอยู่มติชนออนไลน์ไปอยู่ประชาไทย นะฮะบ้างนะฮะจำนวนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในหนังสือมหาประชาชน นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็สามารถไปติดตามบทความได้ นะแต่ส่วนหนึ่งนั้นก็มาคุยณที่นี้ เพราะฉะนั้นในบทความฉบับ หลังสุดเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยก็คือว่า องค์กรของเรานั้นต้องมีทิศทางถูกต้อง มีวิธีการถูกต้องอันนี้เรื่องง่ายๆเลย ไม่ต้องอาศัยทฤษฎีอะไร ทิศทางที่ถูกต้องเน้นก็จะถือโอกาสขยาย ในในเวลานี้ทิศทางที่ถูกต้องคืออะไร ทิศทางที่ถูกต้องคือทิศทางที่ก้าวไปข้างหน้า ประเทศต้องก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปทางไหน ก็คือก้าวทันเทคโนโลยี สามารถมีศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศอื่นได้ ไม่ใช่ปิดประเทศ ไม่ใช่ไปหาเรื่องทะเลาะกับคนอื่น นะคะก้าวไปข้างหน้าเนี่ย เราต้องตามทันเทคโนโลยีไม่ใช่ปล่อยให้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเล็กๆเขาไปถึง สี่จี ของเรายังไม่มี สามจี เลยนี่ยกตัวอย่าง ฉะนั้นท่านคงจะได้ยิน สามจี สี่จี บ่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่ ไร้สาระอย่างยิ่งเลย ที่กลุ่มจารีตนิยม มีปัญหา คือ ความคิดทางการเมืองเป็นจารีตนิยม ก็เลยทำให้เศรษฐกิจกลายเป็นจารีตนิยมไปด้วย พอความคิดมีความคิดจารีตนิยมทางการเมืองปริมณฑลอื่น จะ พัฒนาเศรษฐกิจก็พัฒนาแบบคนจารีตนิยม เขาโลกเขาไปข้างหน้ายังไงไม่สนใจคิดแต่วันชื่นคืนสุขในอดีต อย่างนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ถอยหลัง คือ ในอดีตมีเรื่องที่ดีงามสิ่งที่ควรอนุรักษ์ก็ต้องอนุรักษ์ดิฉันก็เป็นคนที่เป็นนักประวัติศาสตร์ และเป็นคนที่ชื่นชมแต่บางเรื่อง มันต้องดูเป็นมันกลายเป็นละครทวิภพนะคือต้องเข้าไปในกระจกแล้วย้อนกลับไปในอดีตตอนนี้มันไม่ได้แล้ว เราต้องอยู่กับปัจจุบัน และต้องอยู่กับเพื่อเตรียมตัวสู่อนาคต เพราะฉะนั้น คำว่าทิศทางก้าวหน้าจึงเป็นเช่นนั้น ก้าวหน้าทั้งเศรษฐกิจ ก้าวหน้าทั้งการศึกษา ก้าวหน้าทั้งการเมืองสังคมและอุดมการณ์ และคำว่าทิศทางก้าวหน้าดิฉันไม่พูดถึงเป้าหมายละ เป้าหมายนี่เราเคยพูดแต่พอพูดเป้าหมายเนี่ยมีเกิดมีความขัดแย้งกัน บางคนเขาบอกว่าเวลาเราพูดเป้าหมายเราพูดเป้าหมายเฉพาะหน้าก็มี บางคนก็พูดเป้าหมายยาวไกล บางคนก็พูดเป้าหมายในสวงสวรรค์เลย ในขณะที่ปัจจุบันเรายังใช้คำว่าอยู่ในนรกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่าทิศทางต้องก้าวไปข้างหน้า ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะถ้าเราหยุดนิ่งอยู่กับที่แปลว่าเราถอยหลัง เพราะว่าเราไม่ใช่พวกจารีตนิยม แม้ขณะนี้ดิฉันก็มีความเห็นว่าสนามหลวงนะ ปรับปรุงแล้วเนี่ย บอกว่าไม่ให้ชุมนุมทางการเมือง แล้วถ้าเกิดมีคนบางคนไป อาจจะไปขอยืนพูดแล้วมีคนมา ฟังล้อมรอบสักสี่ห้าคนท่านจะจับหรือเปล่า ท่านจะจับหรือเปล่า นะคะนี่คือปัญหาว่า ทิศทางที่ก้าวข้างหน้านั้นต้องก้าวหน้าเศรษฐกิจการเมืองสังคมและอุดมการณ์ ก้าวไปจากความเป็นจริงในปัจจุบัน นะซึ่งปัจจุบันของเรายังโครงสร้างยังเป็น ยังมีความแข็งแกร่งของระบอบอำมาตย์อยู่ระดับหนึ่งเห็นได้ชัดเลย การตั้งรัฐบาลครั้งนี้การตั้งครม.ครั้งนี้ ก็ ยังอยู่ใน โครงสร้าง เพียงแต่มาเติมเนื้อหนังมังสาเข้าไปส่วนหนึ่ง แน่นอนมันต้องใช้เวลา แต่ว่าเราต้องก้าวไปข้างหน้า เราจะต้องทำจนกระทั่งปรับโครงสร้างบางส่วน ที่มันเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าพูดอย่างนี้อย่าบอกว่า นปช.เปลี่ยนแปลงการปกครองนะ เราเปลี่ยนจากระบอบอำมาตย์มาเป็นประชาธิปไตยใช่ แต่เป้าหมายก็ของเรา ก็คือระบอบประชาธิปไตยที่เรายืนยันในนโยบายที่รับรองโดยแกนนำ ของนปช.ตั้งแต่ปีห้าสองคือระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง เพราะเรายังไปไม่ถึงที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง นี่คือทิศทางที่ก้าวไปข้างหน้าที่เราจะต้องทำให้ประชาธิปไตยสมบูรณ์ให้ประเทศมีความเสมอภาค ไม่มีการปฏิบัติสองมาตรฐาน ความเสมอภาคจึงจะนำมาสู่ความยุติธรรม ข้อสองก็คือวิธีการต้องถูกต้อง ขณะนี้วิธีการที่ถูกต้องที่สังคมยอมรับได้ก็คือหนทางสันติวิธี หนทางสันติวิธี ทำให้เราชนะใจประชาชน เราต้องยอมรับว่านำมาสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมาด้วย การเลือกตั้งครั้งที่แล้วมาถ้าเราไม่ได้ใช้หนทางสันติวิธีในการต่อสู้ของคนเสื้อแดงถามว่า จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนท่วมท้นขนาดนี้หรือ เป็นไปไม่ได้ แต่นี่เราได้รับการสนับสนุนจากประชาชนท่วมท้นทั้งทั้งที่เราถูกป้ายสีว่าเป็นพวกรุนแรงเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นพวกล้มเจ้าทั้งนี้เพราะอะไรที่เขายังสนับสนุนเรา รวมทั้งสนับสนุนพรรคเพื่อไทย อันเป็น อีกส่วนหนึ่งที่เราร่วมทางด้วยกัน ก็เพราะว่าเขาเชื่อว่าเราใช้สันติวิธีจริงๆเพราะนั้นทิศทางที่ถูกต้อง จำเป็นต้องมีวิธีการถูกต้องด้วย และประการที่สามที่เราได้คุยมาตั้งแต่ตอนต้น นะคะ นั่นก็คือ นั่นก็คือการที่เรามีการจัดตั้งถูกต้อง นี่อยากจะพูดแทรกคำว่าวิธีการที่ถูกต้องสักนิดหนึ่งเพราะในอดีตมีคนใช้คำว่าแก้วสามดวง ขอถือโอกาสตรงนี้อธิบายเลย แก้วสามดวงที่มีคนเอามาใช้กันนั้นพูดกันนั้น มันไม่ใช่แก้วสามดวงสำหรับ คนเสื้อแดง ในการต่อสู้ที่ถูกต้องในเวลานี้เพราะแก้วสามดวงที่เขาเอามาพูดกัน มันเป็นแก้วสามดวงของขบวนการปฏิวัติ ที่ใช้อยู่ในประเทศอื่น ในประเทศไทยเคยมีการนำมาใช้แต่เมื่อมันไม่สอดคล้อง มันก็ต้องปรับเปลี่ยน หมายความว่าอะไร พรรคที่พูดน่ะมันไม่ใช่พรรคแบบพรรคเพื่อไทย แก้วสามดวงเขาบอกมีพรรค มีแนวร่วมมีกองทัพก็เลยโมเมว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคแบบที่พูด แนวร่วมนปชก็คือแนวร่วมแล้วก็เลยมีบางคนคิดเอาเองว่า มันต้องมี กองกำลังอาวุธ นี่มันเป็นเรื่องผิดฝาผิดตัว เป็นคนที่เอามาเนี่ยไม่ใช่คนที่เอามาพูดเนี่ยไม่ใช่นักปฏิวัติที่แท้จริง นักปฏิวัติที่แท้จริงเขาจะรู้ว่าแก้วสามดวงนั้นคืออะไรพรรคต้องเป็นพรรคปฏิวัติไม่ใช่อย่างพรรคเพื่อไทยแบบที่เห็นอยู่ แนวร่วมก็ต้องเป็นแนวร่วมที่มีพรรคนำไม่ใช่แบบนปช ที่มีพรรคปฏิวัตินำแล้วเขาต้องมีกองกำลังอาวุธนี่มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องแก้วสามดวงแบบนั้นมาพูดแต่ของเรา มัน จะเรียกว่าแก้วก็ได้ก็คือหนึ่งทิศทางที่ถูกต้องสองวิธีการที่ถูกต้องสามการจัดตั้งองค์กรที่มีการนำ ที่แข็งแกร่งอย่างถูกต้อง ดังที่เราได้ พยายามนำเสนอมาตั้งแต่ตอนต้นรายการ พูดถึงการปรับโครงสร้าง ก็เพื่อนำมาสู่ข้อสาม ก็คือให้มีการจัดตั้งเพื่อที่จะทำให้เกิดการนำที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้เพื่อทำให้ประชาชนแข็งแกร่ง แข็งแรงและไปในทิศทางที่ถูกต้อง ทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์จากการที่มีประชาชนเข้มแข็ง เป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ยอมให้มีใครมาปล้นอำนาจประชาชนอย่างที่มีการทำรัฐประหาร ในอดีตจะเป็นรัฐประหารโดยรถถังรัฐประหารโดยกฎหมายก็ตาม เพราะนั้นความเข้มแข็งของประชาชน อันมาจากทิศทางที่ถูกต้อง อันมาจากวิธีการที่ถูกต้อง อันมาจากการจัดตั้งองค์กรและมีการนำที่เข้มแข็ง อย่างถูกต้อง สามอย่างนี้ต่างหากเท่านั้นจึงจะทำให้ คนเสื้อแดงทำให้นปช.ทำให้ประชาชนไทยแข็งแกร่ง นำชัยชนะที่แท้จริงมาสู่ประชาชนได้วันนี้จึงขอลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่าน ทุกคนที่ได้รับฟังมาตั้งแต่ต้นสวัสดีค่ะ คนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมทอง ทองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสัตดา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง